สวัสดีครับเดี๋ยวผมน้ำในเกม LEGO Marvel Super ไม่ใช่ครับ นะครับเดี๋ยวผมน้ำในเกม Batman 3นะครับ พูดจนชินอะเล่นเกมนั้นจบพูดจนชินแล้ว ได้เล่น Marvel เสร็จ LEGO Marvel Super Hero นะครับก็มาเล่น LEGO Batman 3 ต่อเลยนะครับ ก็เดี๋ยวก็รอผมว่ารอนี้จบก่อนเดี๋ยว รอดูให้จบก่อน มาอย่างรอแล้วก็ไปอย่างเท่โอเคพระจันทร์สวยครับ ครับ ใช่ไหมครับว่านี่ผมอัดมา3รอบแล้วครับ ผมอัดรอบแรกลืมเอ้ยมันเชื่อมต่อเน็ตเชื่อมต่อด้วยเหรออ๋ออัดรอบแรก ผมลืมปรับซับ อัดรอบ2ผมเล่นไม่ผ่าน ผมเลยต้องมาเล่นใหม่เนี่ย <laughs> มันมี2อันแต่ผมจะ save ทับเลยกันนะครับ โอเคครับนั่นแหละ save เกมเล่นมาหมดเลย โอเค มา
Show yourselves! Who summons the master of the Yellow Lantern Corps?
I know fear is your ring's thing, but love will conquer all.
Love will not stop the monster that is fear!
I love disappointing you, Sinestro.
Feel my unbound fury!
You're always so angry, Atrocitus. Saint Walker, help me!
My ring's power is the power of hope, but it can only really help a Green Lantern.
Oh, I love Hal. Is he coming?
We now have you outmatched. Tell us why you brought us here.
For stuff! That's why I'm here. Indigo One, get this thing off me!
I understand and sympathize, Larfleeze, but we did not bring you out here.
Wait a minute. If none of us are responsible for bringing us out here, then who is?
That would be me.
You sure Killer Croc went this way, Batman?
He broke into the city records office just back that way. And then he had lunch right here.
มา ตอนเลย
Are you sure it's a good idea to follow Killer Croc into a sewer?
We've got to find out what he's up to. Let's go.
ผมรู้ดีว่าตรงนี้ทำอะไรเพราะผมเล่นมาหลายรอบแล้วโอเคต่ออย่างนี้
Hey, Batman, it's me, Bat-Mite, your #1 fan in the whole universe. I've decided to tag along and help you out. Oh, this is gonna be so great!
ครับ รู้หมดแล้วตอนนี้ผมรู้หมดแล้วครับเพราะว่าแต่ที่ต้องมาเล่นใหม่เพราะเล่นไม่ผ่านและเพราะมันมีปัญหา เป็นปัญหาที่สุดๆเลยครับ เวลาที่ผมโอ้ยอมแพ้เลยพังพังพังให้หมดโอเคขึ้นไป อ่ะ โอเคไปเลยโดด พังแล้วก็สูบน้ำออก อ่ะ นี่มันจะสูบน้ำออกนะครับระบายน้ำออกนั่นแหละ แล้วก็ เราก็จะมีที่เดิน โอเค มา นี่ครับนี่พังให้หมดเพื่อต่อ โอเคหมดแล้วนะหมดแล้วต่อเร็วๆอ่ะ ต่อข้ามฟากสุดยอด โอเค อันนี้ใช้โรบินผมต่อยให้ดูเลยครับ control ในโรบินกด U to เปลี่ยนตัวเนี่ย นี่ครับแล้วมานี้
Nice! Time to clean this place up a little.
แล้วเราก็กดล็อกมา แล้วเปลี่ยนชุดแบบทางตาเห็นแล้วก็มันบอกว่ากดคือของผมเลยกด K เพื่อดูด นะครับ ผมดูดเลยโอเคให้หมดให้หมด ทั้งหมดด้วย พอละครบแล้วโอเคส่งคืน ไปเลย และเดี๋ยวมันจะต่อมา ไม่ต่อมันมาทั้งอันเลยครับเนี่ย มาทั้งอันเลยอ่ะ ถ้าใครเคยเล่นภาคแรกจะรู้นะว่ามันต่อ แต่ภาคนี้มันเล่นทั้งอันเลย โอเคเครู้ว่าเครู้ว่าใช้หลักสูตรเก่าครับหลักสูตรมาเวล ยิงไปเลย นั่นแหละ อันนี้เป็นทางไปแล้ว นี่คือของแบ็คแมนครับ แบ็คแมน โอเคไปเลย เลยครับมาแม็กแมน นั่นแหละ เซนเซอร์สูตรเรียบร้อย หมุนตัวรอบหนึ่งแล้วก็ นี่ครับ กด K to use นะครับผมรู้แล้วK เอามีนี่ขึ้นมากด K อีกที รอปัญหาก่อนกด K แล้วดึงK รัวๆ K รัวๆ K รัวๆ K รัวๆนั่นแหละแล้วก็นี่ก็ เดี๋ยวมันจะมีอะไรมาบัง อ้าวอันนี้ไงนี่ไงต้องใช้มองใช้แบบมองทะลุ H อันนี้ได้เอามาใหม่ H อันนี้ H กลับด้านกลับด้านให้น้ำมันไหล นี่มานี้มานี้เลย เรียบร้อย ทางนี้น้ำก็ไหลแล้วครับ แล้วตรงนี้จะมีน้ำออกมา
Hey, you did it!
You sound surprised.
และ มาแล้วก็พังขอตังก่อนสักนิดนึงก็ยังดีมา โอเคครับคือแบงค์พันไม่แบงค์เหรียญเหรียญพัน แบงค์ตลอดนี่แบงค์ตลอดมาพังตก โอเค พัง โอเคหมดหมดให้หมดให้หมดให้หมดเลย หมดหรือยังหมดแล้ว ลองเล่นของเล่นบ้าง เล่นบูมแมลงบ้างบูมแมลงดิมันน้อยใจเอาไม่ใช่เลยเดี๋ยวมันจะ พังของอะไรไม่ใช้นานมันจะพัง โอเคครับ เก็บตังค์ก่อน ตรงนี้นะครับที่ผมไม่ผ่านเพราะว่าตกน้ำแล้วมันก็ขึ้นมาไม่ได้ ตรงนี้แหละตกน้ำแล้วขึ้นมาไม่ได้ โอเคฟังแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสวัสดีครับ โอเค ตรงนี้คือโรบินสูตรสามารถ เหยียบไอ้น้ำสี
Your suit should protect against that toxic slime, Robin.
เขียวได้
Fine, but you're paying for my dry cleaning.
เนี่ยตรงเนี้ยและ ชุดสูทของโรบินชุดตอนนี้นะครับสามารถนั้นได้
This place is still damaged from the last time we fought the Joker.
There was a lot of senseless destruction that day.
เนี่ยผมตกน้ำตรงนี้แหละครับแล้วก็ไปต่อไม่ได้ นั่นแหละ ตกน้ำตรงนี้แหละครับแล้วก็ขึ้นมาไม่ได้เลยตอนนี้ผมคิดนี่ขึ้นหน้าลงไปปุ๊บขึ้นมาไม่ได้ ผมจบเลยต้องอันใหม่สักรอบเลยโอเคต่อ เป็นที่ดึงใช่ไหมผมว่าผมเดาๆดูน่าใช่ที่ดึง อ้าวไม่ใช่ที่ดึงเหรอ ต่อบันได โอเค เลยครับขึ้นแล้วไปเอ้ยตกทีไม่เอานะ ต้องมาเล่นใหม่เอ้ยไม่เอาโอ้โหไม่เอา โอเค มันไปเลยสวยๆโอเคครับ มาพังของขอตังค์สักหน่อยครับตังค์สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย มันไม่ถึง โอเคนี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยด้วย ขอตังค์ก่อนตังค์ก่อน อย่างเยอะอย่างเยอะอีกสักที สักที ตรงนี้นะครับมันให้เหยียบ มันต้องเหยียบสองคนอ่ะผมไม่รู้เอานี่ไหมเหยียบแล้วมันมา โอเค นี่อันนี้แบ็คแมนก็มาแล้ว มาเด้ โอเคมาแล้วมาแล้ว แป๊บนึงตังก่อนโอเคไป ไปเลย ลงทางนี้ลงทางลัดเลยทางลัด นั่นแหละโอเค มีที่ดึง รอมันหาย อ่ะ เคดูรู้ว่าเคดูรู้ว่าอะไรครับแต่ มันจะเกิดอะไรขึ้น ดึงแล้ว ตกลงมาเป็นทางขึ้นใช่ไหมนั่นไง
Well, I guess a little more destruction won't hurt.
Let's just get going.
หลังจากนี้ผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมเล่นถึงกันตรงนั้นแหละเพราะว่าผมตกน้ำมาขึ้นมาไม่ได้ โอเคพังได้ไหมข้างๆ พังได้เดี๋ยวละพัง โอ้ช้า ช้าจังเลยว่าไงครับข่าว ข่าวเตะสักทีโอเคไปเลยเหรอ ต้องบินไปฝั่งโน้นแบ็กแมนสูตรยึบนั่นแหละ โอเคปัง ตัวต่อล่ะตัวต่อเดี๋ยวโรบินอ่ะอยู่ข้างล่าง ตรงนาทีเอ้ยหายแล้วตกน้ำเอานี้ยังมีที่ยังมีที่ยังมี โอเคอันนี้ต่อ โอเคต่อเร็วๆนะเปลี่ยนกลับก่อนเอาไม่เปลี่ยนกลับล่องหน ต่อเร็วๆรู้สึกชุดแบ็คแมนมันทำได้หลายอย่างจังเลย แล้วโรบินจะลงไปข้างล่างทำไม มันขึ้น โอเคโรบิน ไปกดสวิตช์ไปเลย โอเค เกิดอะไรขึ้น มีน้ำไม่ชะล้างออก มีน้ำออกมาเพิ่ม ไอ้พวกนี้ น้ำสามารถล้างได้
Careful, Robin. Those hatches look a little slippery.
นี่ เหยียบไปเฮ้ย ตกเลยไม่ใช่เลย โอเค ขวาข้างบนไอ้ดึงชัวเกโดรัว เกโดรัวเกโดรัว นั่นแหละอีกนิดนึง เอาได้มาแล้ว ตังซะก่อน โอเคนะไปเลยไปเลยไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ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  เดี๋ยวผมมองไม่ค่อยเห็นเลย กลับเปลี่ยนกลับไปนึง โอเคนี่มองเห็นแล้ว เดี๋ยวตกไหมไม่ตกโอเค ระวังลื่นได้ระวังลื่น โอเคนะโอเคนะ อะไรใครบอกเฮลเมื่อกี้
Hello, I'm TV's Adam West. Don't suppose you could lend me a hand?
ใครบอกเฮลอ่ะเมื่อกี้ ไม่รู้อ่ะไปฟังก่อน โอเคสวัสดีครับตัวต่อไม่มีเลยเหรอ ต้องมีแหละตัวต่อตัวต่อนี่อันนี้ด้วย นี่ครับ ต่อไหม เอ้ยไม่ใช่ร่องหน โอเคต่อเราเลือกไปแล้วเป็นเอาที่ดึง ที่ดึงก็ต้องต่อเนาะดึงเลยมันดึงเลยไม่ได้เหรออ่ะ เครัวเครัวเครัว และ นี่คือ อะไร มันคืออะไรเมื่อกี้มัน
I'm wondering if maybe we should start going after the criminals who live in the good neighborhoods.
Robin, look, I know you're scared, but we have a job to do.
Hey, who said anything about being scared?
Huh?
That doesn't freak you out?
Bats and rats aren't so different.
You're not actually a bat.
You'll come to learn emotions are a weakness. Crime fighters can afford to give in to them.
Look, just because I get scared doesn't mean I can't fight crime.
Looking for me.
Checkpoint แล้วครับ แล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
Is it just me, or does Killer Croc seem a little bigger than before?
The bigger they are, the harder they fall.
Save
Thanks! Yeah, that old cliche makes me feel so much better.
มันใช้คล้ายๆกับ Marvel เลยนะครับ ก็แค่เป็นที่ save แล้วก็ save ปุ๊บที่ save ก็หายไป คล้ายๆกันเลยอะบอกเลยว่าเหมือนกันมาก จริงอยู่มันเกม Marvel เหมือนกันมันน่าทำให้มันแตกต่างหน่อยนะได้ไม่เป็นไรไปเลยดูแล้วไอ้เมื่อกี้ชื่อว่านั่นน่ะ Killer Croc โอเคบัง ไป เร็วๆอันนี้คืออะไร นี่ไง มาแล้วครับ Killer Croc
That loser and bird brain again? You won't catch me!
We'll see about that, Killer Croc. It's time to face justice.
Yeah! What he said.
เดี๋ยวรู้กันว่าใครว่าจะจับได้ไหม
Good thing I have friends in low places. Get 'em!
Robin, we need something to take him out. Let's look around.
Something to catch a giant crocodile? Oh, crikey.
แป๊บนึงเดี๋ยว เอ้ยมีตัวร้ายมีตัวมา ได้เล่นบ้างก็น่าโอ้โหสุดยอดโยนนะเหยียบ เกิดอะไรขึ้น
Come here, rodent.
ฮะถ้ากดเราอีก อ๋อต้องบังไว้แม่มันขึ้นมา เดี๋ยวอันนี้เปลี่ยนชุดกดสามเหลี่ยมค้าง ดูด หน้าที่ดูดเลยสั่น อย่าเพิ่งยุ่ง มาตาต่อตาตัวเอ้ย โอเคนะมีไงนะต่อ นี่ เดี๋ยวต่อเลย เป็นอะไรครับ เอาที่ปล่อย มันมาแล้ว เฮ้ย โอ้เดี๋ยวอันนี้มานี้อะไรเนี่ยปลดล็อก achievement ด้วย ปลดล็อกงานพิเศษอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก โอเค เอาเหยียบ ก็ออก ใช่ไหมผมไม่ค่อยเข้าใจว่ามันได้ทำอะไรลองเหยียบเลย แล้วอันนี้ไปเหยียบฝั่งนู้นไม่ต้องเหยียบหรอกนี่
I'm gonna smash you real good.
เดี๋ยวมึงยุ่ง ไปเร็ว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  มีไม่ครบอ่ะเรามีไม่ครบเราขาย10 อัน โอเคไปดูเร็ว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 ดู อย่าเพิ่งมายุ่งเพิ่งมายุ่ง โอ้สั่นสั่นสั่น อันหน้า ยุ่งยุ่งยุ่ง อ่ะปล่อย ไม่ครบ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  แล้วได้อะไรครับ ออกมาเป็น
That should do it. We need to hit him when he's vulnerable.
ยิงเลยยิงเลย ยิงให้ยิงเลยเอาไม่ยิงอ่ะ ไม่ยิงอ่ะ รออะไร รอออกต้องขี่ เฮดเหรอเฮด
We've got you now!
Robin, no!
Well, at least I wasn't scared.
No, you were proud of yourself, which is also an emotion.
I learned so much in this job.
I got the sewer maps.
That layman Slobbin were here, and I didn't get to say hello.
I thought we were on a tight schedule, Joker.
Hey, I got us all out of Arkham Asylum. Can you blame a guy for wanting to enjoy the moment? Stop and smell the roses? Ah.
Something down here stinks.
Me not stink.
I think she was talking about the sewer, Grundy.
เอาเราจบตรงนั้นเอาปลดล็อก achievement อีกแล้วด้วย โอเคจบไปหนึ่ง mission ได้ตังค์มา72,000 72,000อะไรเมื่อกี้ดูไม่หมด70,000อะไรครับ72,610 บาทนะครับ นี่เต็มร้อยเมื่อกี้ก่อนจบเต็มร้อยชัวร์ นั่นแหละทูวีโร่ เราตัวจริง อันนี้ก็ยังสูตร เฮ้ยมันคล้ายๆคล้ายๆอันเก่าอันเก่าเป็นไงนั่นน่ะสแตนลีอันนี้ก็เป็นโอ้โห โอ้โห ไออันล่างอันข้างล่างที่ปลดล็อกนี่คือไอ้นั้นนะครับDLC ผมซื้อมา อันนี้ได้มา1 2ใช่ด้วย เฮ้ยมันเหมือนกับ Marvel เลยอะแค่วันนั้น โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงยังไม่มีอะไรมากนะครับ ไว้เจอกัน part หน้านะครับ เป็น part ที่2นะครับกับอันนี้ก็คงจบแบบคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับ Hope you enjoy good luck ขอบคุณครับ